ก็วันนี้นะครับเราจะไปซื้อจักรยานนะครับ ไปแจกน้องๆนะครับพอดีคิดได้ว่าตอนเด็กๆนะครับ เราก็ไม่มีจักรยานขึ้นไปโรงเรียนเนาะผมเดินจากบ้านไปโรงเรียนใน3 กิโลนะครับ เดินตั้งแต่ อนุบาล บางครั้งก็มีแม่หรือว่าน้าไปส่งบ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะเดินไปโรงเรียนนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ เดินลัดทุ่งนา เดินจนถึงม.2 อ่ะถึงได้จักรยาน อาซื้อมาให้ถ้าจำไม่ผิดก็เลยแบบว่า อยากจะทำคอนเทนต์แบบนี้ดู เอาจักรยานซื้อจักรยานสัก2 คัน ไปแจกไปให้น้องๆ ฝากด้วยครับผม
เซราะกราวอินดี้สวัสดีไม่เอาบอลโปรกุ้งกุ้งเคลียร์วันนี้ดอตุงปั๊กจะมาเปิดคอนเทนต์นะครับซื้อจักรยานยนต์ไปซื้อจักรยานไปแจกให้กับนักเรียนที่มีฐานะที่ยากจนนะครับในโรงเรียนที่ธุรกันดารนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับของเราวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเจริญเมืองครับในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เป็นร้านขายจักรยานทุกไซส์ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตอนนี้เรามากับคุณอาชิตะ
สวัสดีครับ นี่ก็เราซื้อจักรยาน4 คันนะครับ ราคาก็ประมาณ 2,000 ก็4 คันนะครับ ก็จะซื้อไปแจกให้กับเด็กนักเรียนยากจนนะครับ ก็ ต้องขอบคุณเฮียเขานะครับ
พี่ตัง
เฮียตังนะครับ ก็ลดราคาให้ครับนะครับ จากคันละ1,400ก็ลดให้แค่คันละ1,000นะครับนี้ก็ขอบคุณเฮียเขาด้วยครับ
ที่เหลือ
ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านเจริญเมืองนะครับผม
อยู่นี่
มาอุดหนุนได้นะครับผม ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณเฮียมากครับผม
สวัสดีเด็กนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้อาจารย์ดอตุงปั๊กก็ได้มานะครับเยี่ยมเยียนนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านแห่โรงเรียนบ้านแห่นะ ครับโรงเรียนบ้านหนองแวงเนาะหลายคนมีใครพูดเขมรเป็นไหมเด็กแม่บ้านเลยไหน โอ้ทำมาสายนี่
มีแต่เหล้าตัวนี้
สงสัยผิดหมู่บ้านวะ <laughs> อ้าวโอเคแล้วกันนักเรียนเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาหานักเรียนเก่งคณิตนะ มีใครเก่งคณิตไหมในนี้ยกมือหน่อย
ใครตอบคำถามได้ให้คนละ500เอาไหม อย่าเพิ่งตอบ พอบอกให้ยกมือขึ้นยกมือขึ้นคนแรกให้ตอบเข้าใจไหม
<laughs> เจ๊สมศรี
ใครเร็วยกมือขึ้นคนแรก
<laughs>
ให้ตอบ
เนาะ พร้อมหรือยังนักเรียน ดังๆพร้อมหรือยัง ดังไป แสบแก้มหูเลยอ้าว3 บวก 7 บวก 5ได้เท่าไหร่
ยกมือคนแรก
ไอ้สุดหล่อมานี่อ่ะคนไหนเดี๋ยวสองคนนี้น่ะมานี่มานี่ไอ้ตอบได้
นี่
500ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไร อรุณศักดิ์เนาะหล่อตั้งแต่เด็กเลยชื่ออะไร ปิยพงศ์ผิวอ่อนไหม <laughs> จะทายพร้อมกันจะบอกพร้อมกันแล้วคนไหนตอบได้เร็วที่สุดคนนั้นรับเงินรางวัลไป
500 บาท
มูลค่ากว่า22 บาทนะ โอเคนะ พร้อมยัง3 บวก 2 บวก 5 บวก 7ได้เท่าไหร่ เอา3 บวก
ให้ช็อก
2 บวก 5 บวก 7เอา
ให้ช็อกเขียนเลย
เท่าไหร่นะ22ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวเขาไปนั่งก่อน
สุดยอดสุดยอด
เขาไปนั่งก่อนออกไปที
เอาไปนั่ง
ได้หนึ่งคนแล้ว
ได้ผู้ชนะไปแล้วหนึ่งคน แล้วก็อ้าวเดี๋ยวเหลือเอาเป็นสุภาพสตรีบ้างเนาะเอาเป็นเด็กนักเรียนหญิงบ้างเนาะ
ว่าสตรี
เด็กนักเรียนหญิงพร้อมหรือยังจ๊ะ เบาไป ฟังนะ3 บวก 2 บวก 5 บวก 4ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่จ๊ะ ถูกต้องถูกต้องมาเลย
เท่าไหร่นะ
14 14นะตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็วมานี่เลยนะไปที
14
สุดรอ
สองคนเลยรอ
สุดรอสุดรอมานี่ด้วย เอาใหม่อีกรูปหนึ่ง ต่อไปเป็นวิชา ภาษาไทยนะฮะต่อไปเป็นวิชาภาษาไทย โอเค
เดี๋ยว เอาชื่อเราดีกว่า
เอาชื่อเรา
ถ้าใครสะกดถูกแล้วยกมือคนแรกแล้ววิ่งมาเขียนบนกระดานเห็นไหม
คนละ500ชื่อละ500
อย่าเพิ่งเขียนดิอย่าเขียนให้เขายกมือ
อ๋อให้เขายกมือแล้วค่อยมาเขียนอ๋อโอเคโอเคอันนี้ดีดี
ยกมือคนแรกมาเขียนบนหน้ากระดาน
คนไหนเก่งภาษาไทยบ้างยกมือหน่อยแล้ว น่าจะเขียนไม่ได้กันอย่างนี้
ไม่มี
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนภาษาไทยคำว่าดอตุงปั๊ก
อะไรครับ
สะกดยังไง
ใครคนแรกเมื่อกี้นี่มาเขียนหน้ากระดานเลย
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยเอาไม่ต้องเปลืองช็อกเดี๋ยวอาจารย์ซื้อให้ใหม่
เอา ไอ้ภาษาเหมือนเกาหลีเลย ดอตุงปั๊กเอา
ดอตุงปั๊ก
มีลุ้นว่ะเฮ้ย มีลุ้นว่ะมีลุ้นว่ะเอา นับ1 ถึง 10นะ
นับ1
2 3 ยกมือเร็ว
3 6 7
8อย่าพูดอย่าพูดดิ นี่ดิ
ป้าเกตนี่อันนี้เลขไม่โทรไม่โทรเลข7
ไม่โทร ไม่ตีใช่ไหม เออไม่เอาได้เอาได้เออ
เออตบมือให้เพื่อนหน่อย
เกือบตาย
เขารีบไงเด็กมันรีบแบบนี่ไปนี่เลย
อ๋อ นึกว่าไม่โทร
ต่อไปคำว่าอาชิตะเขียนไงยกมือนู่นนู่นมาแต่ไกลเลยไอ้นี่แม่งไม่ได้500เมื่อกี้มานี่เลย
จับเวลาด้วยนะจับเวลานับ10ด้วย
ครับ10ด้วย
อะชิตะ
เขียนตรงนี้เลย ถูกไหมถูกไหมขาดอะไรหรือเปล่า
เออ เก่งว่ะเลย ถูกแล้วแหละไม่ต้องไปแก้
มั่นใจไหมเป็นคำตอบสุดท้ายไหม เอารับไป500 บาท
เด็กเรียนเก่ง
โอ้เก่งนะ มอบรางวัลให้กับน้องๆสองท่านด้วยนะครับ
แบ่งกันนะครับ
ตบมือให้กับเพื่อนๆหน่อย ส่วนคนที่เหลือที่ไม่ได้ก็ไปหาตูดเพื่อนกินเด้อไปหาตูดเอาเด้ออย่าไปแบ่งกันเด้ออย่าตีกันนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกับเด็กนักเรียน
1 2 3
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยว เอาละครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับผัม
บ
ขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวผมไป
วันนี้เราจะมาทำคลิปนะครับเพื่อการกุศลนะครับแจกจักรยานให้กับเด็กนักเรียนที่ยากจนไหม ยากจน เดินกลับทุกวันใช่ไหม
แล้วพ่อแม่ทำงานอะไร
ทำสวนเหรอไม่มีเวลาดูแล ที่บ้านไม่มีจักรยานเหรอไม่มีจักรยานเหมือนเขาลูกอยากได้จักรยานไหม
ไหนบ้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่ถามก่อนบ้านอยู่ตรงไหนไกลไหม กี่กิโล อยู่บ้านมีจักรยานไหมลูก
ได้เนาะ
ไม่มีเลยมอเตอร์ไซค์มีไหมแม่ขับไปทำงาน เอาคันไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ให้คันหนึ่ง มาเลือกเลยไม่ต้องอายมา
นี่อะไรลูก
เดี๋ยวพี่ปั่นไปส่งด้วยเอาเลือกเอาเลยเอาคันไหนอ่ะ
อันนี้ไหม ชอบไหนลูก
ชอบคันไหน
อันนี้เนาะ
สีชมพู อ่ะ เดี๋ยวให้พี่
นะ
ไปส่งหนูขับจักรยานเป็นหรือเปล่าขับเป็นนะ เรียนอยู่ชั้นปไหนป.5 เดี๋ยวพี่จะให้จักรยานคันหนึ่งครับเป็นเด็กดีนะตั้งใจเรียนเข้าใจไหมอย่าเกเรนะครับขับไปเลยเดี๋ยวพี่จะขับไปส่งไปดูที่บ้านขับไปไกลไหม
ขี่ไปเลย
ปั่นไปไกลไหม เลี้ยวไหนเลี้ยวไปทางไหน
ทางนี้เหรอไปเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านเดี๋ยวน้องเด็กดีครับเดินทาง เดินมาโรงเรียนทุกวันเดี๋ยวไปส่งน้องก่อน
ไป
ไหนคนไหนเอาคนนี้ไม่มีจักรยานนะน้องไอ้น้องคนนี้เนาะ
สีเขียว สีเขียวเลยเหมือน
เอาสีเขียวนะกระเป๋าเลยนะสีเหมือนกระเป๋าเลย
กระเป๋าเลยลูก
พ่อแม่หย่าร้างคุณยายเสียชีวิตคุณตาก็ไปอยู่กับทวดอายุเกือบ90แล้วสองคนแค่นั้น
นะครับ อ๋อ ครับ
ทวด
หนูชื่ออะไรฮะ
ชื่อจริงชื่อจริง
ชัยนรงค์นามสกุลประชาติเนาะ ตั้งใจเรียนนะลูกเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะมาแจกรองเท้าให้ ชุดนักเรียนมีใหม่ยัง ไม่มีเนาะเอาของลงไป <laughs> เนาะไปอ่ะขับรถดีๆ อาจารย์ตามมาด้วยนะครับเพราะว่าเขามีฐานะค่อนข้างยากจนแล้วก็เป็นเด็กกำพร้านะครับตอนนี้ก็อยู่กับทวดนะครับอยู่กับทวดกับยายกับตานะครับก็ฐานะค่อนข้างยากจนบ้านก็เป็นบ้านที่มุงด้วยเพิงธรรมดานะครับก็ถือว่าให้น้องเขาได้ครับได้มีจักรยานขี่กลับบ้านนะครับก็ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก2คันนะครับก็เราก็พยายามทยอยไปแจกให้หมดภายในวันนี้ครับเดี๋ยวจะไปดักตามทางเดินของเด็กนักเรียนที่เขามีฐานะยากจนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ อ้าวโอ้ยจะกลับบ้านเหรอจะกลับบ้านเหรอหนูจะกลับบ้านเหรอบ้านอยู่ไหนถ้าไม่ได้เดินมาล่ะ อยู่กับใครที่บ้านอยู่กับใครอยู่กับยายกับพี่แล้วแม่พ่อแม่อยู่ไหน อ๋อทำงานเนาะส่งตังมาให้เรียนไหม อยากมีจักรยานขี่ไหมลูก
มีแต่โซ่มันชอบตก
โซ่มันชอบหลุด อันนี้ก็โซ่หลุดน่ะเอาไปซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหมอยากได้ไหมลูกอยากได้แต่ต้องตั้งใจเรียนนะลูกเอาขี่ไปโรงเรียนทุกวันนะ เอาไหมพี่ให้เอาเนาะเอาไหนลองขี่ให้ดูที่ขี่ไปส่งพี่หน่อยเร็ว ขี่ได้ไหมลูก พี่แล้วขี่ไหมเนาะ โอ้ โอ้
พ่อแม่ทำงานอะไรครับ ฮะ อ๋อพ่อแม่ไม่อยู่บ้านใช่ไหมลูกอ๋อหนูมีจักรยานไหม
ก่อสร้าง
มีแต่โซ่มันชอบตก
โซ่มันชอบตกอ๋อโอเคพี่ซื้อให้นะครับตั้งใจเรียนนะครับเข้าใจไหม อย่าเกเรนะครับเป็นเด็กดีนะครับ
เดี๋ยวหาแจกเลยอีกคันหนึ่ง
ฝากครับ
ไปไหนลูก บ้านอยู่ไหน ไปกับพี่ไหมพี่ไปส่งไหมเอาไหมมาขึ้นมา ขึ้นมาเลย อัดสองเลย ไปขึ้นเลยลูกมา ขึ้นเลย
มีจักรยานไหมลูก
มีคันหนึ่งแต่ใกล้จะพังแล้ว
ก็จะพังแล้วอยู่บ้านกับใคร
บ้านของย่า
พ่อแม่ไปไหน
พ่อแม่ตายแล้วค่ะ
โอ้อ่ะอย่างนั้นจัดให้ลูกอีกไกลไหมลูก
ไม่
เหนื่อยแล้วนะเนี่ยพี่เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เลี้ยวไปทางนี้
แต่เลี้ยวไปทางนี้โอ้ยเลี้ยวไปทางนี้ ไปเรียนทุกวันหรือเปล่า ไปเรียนทุกวันไหม ไปเหรอ มาด้วยกันเดินกลับด้วยกันตลอดเหรอ โอ้ นะถ้าให้ไปแล้วก็ปั่นจักรยาน แบ่งกันปั่นนะ เราเหลือคันสุดท้ายพอดีนะครับก็ได้ปั่นจักรยานมาเจอ เด็กนักเรียนหญิงนะครับสองคนนี้ได้เดินมาเดินจับคู่กันมาเลยมาโรงเรียนด้วยกันแล้วก็เดินกลับด้วยกันนะน้องนี่เหรอน้องชื่ออะไรนะ
แป้ง
ชื่อแป้งชื่อจริงดิชื่อจริง
สายสายสีชา
อะไรพูดชัดๆเดี๋ยวมาใกล้ๆกล้องซูมมาใกล้ๆดิ
สายสายสีชา
โอ้ยอีกรอบหนึ่ง
สายสายสีชา
ปลายฟ้าสุนิชาเนาะ อยู่ปออะไรละ
สอง
ปสองนะแล้วหนูชื่ออะไรครับ
ชื่อสุธิดาศรีชาค่ะ
สุธิดาโอเป็นพี่น้องกันเนาะพี่กับน้องเนาะต่อไปก็ปั่นจักรยานไปโรงเรียนเนาะด้วยกันรักกันเนาะลูกเนาะคนนี้น่าจะปั่นเนาะถ้าให้น้องปั่นไม่ไหวนะ เนาะเราตัวใหญ่กว่าเนาะ ตั้งใจเรียนนะลูกอ่ะ มอบจักรยานให้อย่าไปทะเลาะกันนะ ใช้ร่วมกันนะ ไป ขี่เข้าบ้านไปจอดในบ้านนะจอดนี่เดี๋ยวหายนะลูกนะ โอ้นี่คันเก่าใช่ไหม โอ้นี่คันเก่าเนาะมีจักรยานคันเก่า ก็สภาพประมาณ100 กว่าปีนะครับคันนี้ <laughs> โอ้ใช่น้องคนนี้ได้ไหมนี่
ที่ได้โอ๊ต
โอ้โอ้
ที่เกมได้เลย
เดี๋ยวถ่ายไปหน่อย โอ้
โอ้
โอ้เด็กฉลาดด้วยเด็กฉลาดด้วย
นี่เกมได้ตังค์ด้วยแล้วนี่
โอ้อันนี้ตอบภาษาอะไรตอบคณิตใช่ไหม3 บวก 2 บวก 5 บวก 4ได้เท่าไหร่เท่าไหร่จ๊ะ ถูกต้อง โอ้เก่งคณิตด้วยลูกโอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็
ปิดเลย
เสร็จภารกิจของเรานะกับการแจกจักรยานให้กับเด็กที่มีฐานะยากจนแล้วก็คนที่ตั้งใจเรียนนะครับก็วันนี้ได้มาที่บ้าน
น้องแวน
น้องแวงนะครับก็เป็นถิ่นเก่าของพวกเราที่เราโดนไล่ตีกันมานั่นเองกับบอสนะครับก็มาจีบสาวแถวนี้ <laughs> ขาใหญ่เขาไล่ตีนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอาไป
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกับเซราะกราวอินดี้กับพี่ดอตุงปั๊กนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ